สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ติ๋มจะชวนเพื่อนทำ ขนมปังฮอทดอกนะคะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะมีนมสดนะคะรสจืดค่ะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เนยนะคะ เนย เนยรสจืด ไข่หนึ่งฟองนะคะ เกลือ น้ำตาลทราย ยีสต์นะคะ แล้วก็มาดูนะคะ นมอุ่นนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ นมพี่ติ๋มก็เข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ คนให้ยีสต์ละให้ยีสต์เอ่อเข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ให้ยีสต์ขึ้นฟูนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ พักไว้นะคะ แล้วก็ไปเตรียมอย่างอื่นกันนะคะ แป้งพี่ติ๋มก็ร่อนแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็คนนะคะ ส่วนผสมเกลือกับแป้งกับเกลือให้เข้ากันนะคะ ให้แค่พอเข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ เอามาเทใส่โถนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟอง เนยนะคะ เนยรสจืดนะคะ ถ้าใครใช้รสเค็มก็ลดเกลือลงนะคะ ก็ใส่ส่วนของเหลวลงไปนะคะ แล้วก็ให้เปิดเครื่องให้เครื่องทำงานนะคะ ปั่นค่ะ อันนี้เครื่องทำขนมปังนะคะ เครื่องนวดแป้งขนมปัง เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้นะคะ ในโถในกะละมังนะคะ กะละมังนี้ก็ทาน้ำมันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติด ติดกับกะละมังนะคะ ติดกับภาชนะนะคะ ก็คลึงๆเล็กน้อยนะคะ นะคะ ก็กลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะ ก็ แป้งเนื้อเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็เราพี่ติ๋มก็จะปิดฝาพักไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ หนึ่งชั่วโมงแล้วมาดูแป้งขึ้นฟูกันนะคะ ก็จะฟูประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปขึ้นรูปกันนะคะ ขึ้นรูปขนมปังกันค่ะ ก่อนจะขึ้นรูปก็ นะคะ นวดแป้งเล็กน้อยนะคะ กลับไปกลับมานะคะ ก็ตัด น้ำหนักชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ชอบนะ พอดีที่บ้านมีฮอทดอกชิ้นเล็กนะคะ พี่ติ๋มก็เลยใช้แค่ก้อนละยี่สิบห้ากรัมนะคะ ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ พักไว้เวลาพักไว้ก็เอา พลาสติกแรปคลุมไว้ด้วยนะคะแป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ ติ๋มก็รีดอย่างนี้นะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ม้วนม้วน แล้วก็เอาฮอทดอกมาพันนะคะ นะคะแล้วก็พันฮอทดอกลงไปนะคะ ค่ะวิธีพันฮอทดอก ถ้าฮอทดอกใหญ่ก็ เพิ่มเอานะคะ เพิ่มน้ำหนักเอาค่ะ ต้องขออภัยนะคะเสียงไม่ค่อยดีค่ะ นี่นะคะก็ประมาณนี้ค่ะก็ทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดค่ะ เสร็จแล้วพี่ติ๋มก็จะเตรียมไข่แดงนะคะ กับนมสดรสจืดหนึ่งช้อนนะคะ ผสมรวมกันแล้วนะคะ ก็เอามาทา นี่นะคะ ทาให้ทั่วนะคะขนมปัง ขนมปังจะได้เป็นสีสวยน่าทานนะคะ ก็ใช้แค่ไข่แดงหนึ่งใบกับนมสดรสจืดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็มาทา ทาบนขนมปังค่ะ ระหว่างนี้ก็วอร์มเตาอบไว้เลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วพี่ติ๋มก็ ทาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปอบกันค่ะ พี่ติ๋มก็อบประมาณสิบนาทีนะคะ สิบถึงสิบห้านาทีนะคะแล้วแต่ ความแรงของเตาอบของแต่ละบ้านนะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่สุกแล้วค่ะ กับ เนื้อสัมผัสโอเคมากเลยค่ะเพื่อนๆก็พี่ติ๋มก็จบคลิปทำขนมปังฮอทดอกแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะคลิปวิดีโอแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆนี่นะคะขนมปังฮอทดอก อืม ขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ